คุณแม่ตั้งครรภ์จะรู้จากสิ่งนี้ว่าทารกในครรภ์ยังมีชีวิตอยู่ สำหรับการตั้งครรภ์เกิดขึ้นนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์บางครั้งก็อาจจะไม่รู้เลยนะคะว่าทารกในครรภ์ของเราเนี่ยยังมีหัวใจเต้นอยู่ยังมีชีวิตอยู่ ซึ่งเราจะรู้ได้ก็คือเมื่อลูกของเรามีการเริ่มดิ้นหรือเมื่อฟังเสียงหัวใจลูกได้นั่นเองค่ะ คราวนี้สี่อย่างนี้ที่เราจะรู้ว่าลูกของเรานะคะยังมีชีวิตอยู่ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของการดิ้นของทารกในครรภ์ค่ะ การดิ้นของทารกในครรภ์นะคะ คุณแม่จะต้องรู้ก่อนว่าในช่วงท้องแรก ทารกในครรภ์ของเราเนี่ยจะรู้สึกว่าลูกดิ้นประมาณ ห้า เดือน ก็คืออายุครรภ์ประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ สัปดาห์ถึงจะเริ่มรู้สึกว่าลูกของเรามีดิ้นหรือว่ามีตอด แต่เมื่อเข้าสู่ภาวะท้องหลังนะคะ ก็คือช่วงอายุครรภ์ประมาณ สี่ เดือนขึ้นไปหรือ สิบหกถึงสิบแปด สัปดาห์เนี่ย คุณแม่จะรู้สึกแล้วนะคะว่าลูกของเราเนี่ยเริ่มมีดิ้นมีตอด แต่ถ้าอายุครรภ์น้อยกว่านั้น เช่น สองสาม เดือนนะคะ เราก็ไม่มีโอกาสที่จะรู้เลยนะคะ ว่าทารกในครรภ์ของเราเนี่ยยังมีชีวิตอยู่ไหม ซึ่งเราจะต้องไปฝากท้องจะต้องไปอัลตร้าซาวด์นั่นเองค่ะ สิ่งที่สองนะคะ ที่เราจะรู้ว่าลูกของเรายังมีชีวิตอยู่ก็คือการฟังเสียงหัวใจของทารกในครรภ์นะคะ คุณแม่จะให้คุณหมอคุณพยาบาลที่ตรวจท้องนะคะ ช่วยในการฟัง หรือคุณแม่จะซื้อเครื่องดอปโทน หรือว่าเครื่องฟังเสียงหัวใจเนี่ยมาฟังเองที่บ้านก็ได้ แต่การฟังเองที่บ้านเนี่ยค่ะ คุณแม่จะต้องมีความแม่นยำนะคะ ในการ รู้ว่าถ้าเด็กอยู่ตรงไหน รู้ว่าต้องฟังเสียงหัวใจลูกตรงไหน หากท้องยังเล็กๆประมาณช่วง สามสี่ เดือนอาจจะฟังยากหรือลำบากนิดนึง แต่เมื่อเข้าสู่ไตรมาสที่สามนะคะ อายุครรภ์ประมาณ เจ็ด เดือน ยี่สิบแปด สัปดาห์ขึ้นไปเนี่ย อันนี้จะฟังค่อนข้างง่าย เพราะฉะนั้นการฟังเสียงหัวใจทารกในครรภ์เนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นคุณหมอพยาบาลนะคะ ที่ตรวจครรภ์เนี่ยมีความแม่นยำฟังให้ ถ้าอายุครรภ์ยังไม่เยอะมาก ซึ่งอัตราการเต้นของหัวใจทารกในครรภ์นะคะ จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ครั้งต่อนาที ถ้าคุณแม่สามารถฟังเองได้นะคะ ก็ลองฟังดูนะคะ ไม่อยู่ทางด้านขวาก็ด้านซ้ายต้องใจเย็นๆ ค่อยๆฟังดู แต่ถ้าหากเราไม่มั่นใจไม่แน่ใจ ก็ควรที่จะไปพบคุณหมอพยาบาลฟังดูจะดีกว่าค่ะ สิ่งที่สามนะคะ ที่ทำให้เรารู้ว่าทารกในครรภ์นะคะ มีชีวิตก็คือจากการอัลตราซาวด์นะคะ ซึ่งการอัลตราซาวด์เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยยืนยันเลยนะว่าทารกในครรภ์เนี่ยมีชีวิตอยู่ ซึ่งคุณหมออัลตราซาวด์จะดูการเคลื่อนไหวของทารกในครรภ์ แล้วก็ดูอัตราการเต้นของหัวใจของลูกในครรภ์นั่นเองค่ะ ถ้าหากลูกของเรานะคะไม่มีชีวิตนะหรือว่าเสียชีวิตในครรภ์เนี่ย ก็จะไม่เห็นอัตราการเต้นหัวใจของทารกในครรภ์ซึ่งตัวอัลตร้าซาวด์นี่แหละจะเป็นตัวที่ช่วยยืนยันนะคะได้เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยว่าทารกในครรภ์ของเราเนี่ยมีชีวิตอยู่หรือว่าเสียชีวิตไปแล้วนั่นเองค่ะตัวที่สี่นะคะก็คือการตรวจสุขภาพทารกในครรภ์หรือการใช้เครื่อง NST นะคะซึ่งการตรวจตัวนี้จะเป็นตรวจสุขภาพทารกในครรภ์นะคะว่าลูกของเรายังมีความแข็งแรงอยู่ไหมอัตราการเต้นของหัวใจของลูกปกติดีไหมแล้วก็สามารถดูได้ด้วยนะคะว่าเรามีท้องปั้นถี่บ่อยหรือว่าไม่มีท้องปั้นการตรวจสุขภาพของทารกในครรภ์เนี่ยส่วนใหญ่คุณหมอก็จะทำในกรณีที่สงสัยทารกในครรภ์นะคะดูสุขภาพไม่สมบูรณ์แข็งแรงหรือว่าดิ้นไม่ดีหรือว่าสงสัยว่ามีท้องปั้นนั่นเองค่ะ การตรวจภายในแล้วก็การคลำหน้าท้องนะคะการคลำเฉยๆนะคะไม่สามารถบอกได้นะคะว่าทารกในครรภ์เนี่ยยังมีชีวิตอยู่นะคะหรือว่าเสียชีวิตไปแล้วสิ่งที่เป็นตัวยืนยันเลยก็คือ อัลตร้าซาวด์นั่นเองค่ะ